สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะนิชาก็จะออกมา เล่าให้ฟังเนาะ ก็แบ่งปันประมาณว่าทำไมนิชาถึงเลือกที่จะเข้ามาใน Crowd1 ณ เวลานี้ ด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบข้างเรานะคะทุกคนค่ะ โลกเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปทุกคนสังเกตที่ตัวเราเองนะคะ ปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ โอนเงิน ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินแต่ก่อนใช่ไหม ทุกคนไปตลาดทุกคนไปห้างสรรพสินค้า ทุกคนต้องพกกระเป๋าตังค์ทุกคนต้องพกเงินที่จะไปซื้อของ เพราะเงิน ที่เราสัมผัสได้เป็นแบงค์พันแบงค์500นั่นคือเงินที่เราสามารถจ่ายซื้อของได้ แต่ณปัจจุบันนี้ เราไม่จำเป็นต้องพกเงินสดเลยทุกคนค่ะ เราพกแค่โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เราสามารถโอนเงินจ่ายค่าสินค้าต่างๆได้ทั้งหมด เพราะแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ เพราะแพลตฟอร์มเกี่ยวกับด้านการเงิน เพราะแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ ธนาคารเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่าง ในโทรศัพท์มือถือมีแอปพลิเคชันมีแพลตฟอร์ม ตอบโจทย์ความต้องการมากมาย Line TikTok YouTube Lazada Shopee ทุกสิ่งทุกอย่างที่นิชาพูดถึงมันคือธุรกิจแพลตฟอร์มทั้งนั้น และตัวคุณเองตอบได้เลยว่า ณเวลานี้ทุกคนค่ะ ไม่ได้ไปเดินห้างสรรพสินค้าเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ทุกคนช้อปปิ้งออนไลน์ ทุกคนนอนอยู่บ้านแล้วสั่งของ ตอนนี้รถเคอรี่รถ J&T รถแฟลตวิ่งเต็มถนนไปหมด เพราะอะไรอ่ะ เพราะคนมันเปลี่ยนการดำเนินชีวิต เพราะเงินเปลี่ยนจากกระเป๋าเงิน เงินเปลี่ยนที่อยู่ค่ะทุกคนค่ะ เงินเปลี่ยนไปอยู่ในอากาศ เงินเปลี่ยนเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชัน เงินเปลี่ยนเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของธนาคาร เราจ่ายเงินทางแอปพลิเคชัน เราช้อปปิ้งทางออนไลน์ เราสั่งซื้อของออนไลน์ เราสั่งซื้ออะไรต่างๆมากมายออนไลน์ทั้งนั้นเลย ยุคนี้คือยุคออนไลน์ 100% และออนไลน์ยังจะอยู่กับเราไปเป็นอีกร้อยๆปี ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลง ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกเราหรือยังคะ ณ เวลานี้หลายบริษัทที่ไม่ปรับตัว ไม่ตามกระแสโลกอ่ะ ยังไปเปิดหน้าร้านที่จะขายของอย่างเดียว เอาคนหน้าร้านอย่างเดียว อยู่ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ ร้านค้าต้องเข้ามาขายในแอปพลิเคชัน ร้านค้าต้องลงขายใน Facebook ลงขายในกลุ่ม เพื่อให้ได้ขายของ การลงออนไลน์เขาได้ขายของมากกว่าเปิดหน้าร้านอีก บางคนรวยเพราะขายออนไลน์ ไม่ใช่บางคน คนส่วนใหญ่รวยเพราะขายออนไลน์ เพราะขายทางแพลตฟอร์มไง ทุกคนมองภาพออกหรือยังคะ ว่าทำไมณเวลานี้เราจึงควรเข้ามาใน Crowd1 มากที่สุด เพราะ Crowd1 คือแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ เป็นแพลตฟอร์มระดับโลก ที่แบ่งผลกำไรให้กับสมาชิกที่ เป็นสมาชิกของเขาอยู่นะเวลานี้เหมือนนิชาเป็นสมาชิกของ Crowd1 นิชาก็ได้รับผลกำไรจากธุรกิจที่เข้ามาโฆษณาใน Crowd1 ซึ่งณเวลานี้มีอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่หลายอุตสาหกรรมที่อยู่ใน Crowd1 อยู่แล้ว และเป็นรายได้หลักที่เขาเอามาจ่ายนักธุรกิจอย่างเราที่เป็นสมาชิกของเขา ที่เป็น member club ของเขา เพราะฉะนั้นเวลานี้นะคะ ถ้าคุณยังอยู่แบบเดิมๆ คุณอยู่แบบเดิมๆอ่ะ คุณไม่เปลี่ยนตามกระแสโลกอ่ะ คุณจะไม่ทันโลกและคุณจะถูกโลกกลืนคุณนะคะ ขนาดตัวคุณน่ะ แต่ก่อนคุณไปซื้อของ คุณไปตลาด คุณไปช้อปปิ้ง คุณไปเดอะมอลล์ คุณไปเซ็นทรัล ตอนนี้เป็นไงอ่ะ นอนช้อปปิ้งอยู่ดับอยู่ที่บ้าน Lazada Shopee โห มาส่งให้ถึงบ้านเลย นี่คือสิ่งที่โลกเปลี่ยนค่ะ โลกเปลี่ยนผ่านจากยุคเดิมเข้าไปสู่ยุคออนไลน์ 100% เข้าไปสู่ยุคแอปพลิเคชัน เข้าไปสู่ยุคแพลตฟอร์ม 100% และวันนี้ Crowd1 คือแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ที่จะสร้างรายได้ เป็นแพลตฟอร์มอันดับหนึ่ง เป็นแพลตฟอร์มระดับโลก ทุกคนขอให้เข้ามาศึกษา เข้ามาเรียนรู้ เข้ามาดูวิธีการที่จะรับเงินกับ Crowd1 มาศึกษาเขามีกลุ่มให้เรียนรู้ฟรี วันนี้ขอแค่คุณเปิดใจ เปิดใจตัวเองเข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ เมื่อคุณรู้แล้วคุณจะว้าวมาก คุณจะขอบคุณนิชาที่แนะนำธุรกิจดีๆให้กับคุณ มาเป็นส่วนหนึ่งของ Crowd1 มาสร้างรายได้กับ Crowd1 มาพลิกชีวิตที่ Crowd1 ด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทีมนิชาค่ะ